เอาละครับ สวัสดีครับ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อนะ เป็นไงบ้างครับ ใบงานกิจกรรมที่1นะครับ นักเรียนได้ทำด้วยตัวเองนะครับ แล้วได้ตอบไหมว่าหมายเลข1 2 3 4 5 คืออะไรนะครับเอาถ้าเกิดตอบเรียบร้อยแล้วคะแนนทั้งหมดอ่ะมันจะถูกส่งมาที่ครูเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนใครที่ตอบผิดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจนะครับ คนที่ตอบถูกก็ขอแสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวเราก็จะพัฒนาการต่อไปเรื่อย ส่วนคนที่ไม่เข้าใจเดี๋ยวคุณครูจะอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมให้นะครับ ไม่ต้องห่วง เราจะไปด้วยกันนะ เอาละคราวนี้เรามาดูกันต่อครับ ส่วนประกอบต่างๆของพืชที่เราเห็นเนี่ยนะครับ มันหมายถึงอะไรกันบ้างเอาโอเค มาดูกันเลยครับ ส่วนประกอบส่วนแรกนะครับเขาเรียกกันว่าดอก โอเคไหมดอกครับ เรารู้จักกันดีนี่คือดอกไม้ ดอกไม้ สังเกตดอกไม้ที่สำคัญคือมันมักจะมีสีสัน ถูกต้องไหมครับ ที่เราเห็นคือมันมักจะมีสี โอ้โห ใหญ่มากเลย เอาไหมครับ มันมักจะมีสีสันมากมาย ทำไมต้องมีสีสันมากมายนะ รู้ไหมเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องของดอกอีกทีนึง ตอนนี้คือให้ดูภาพกว้างๆก่อน ที่น้องรู้ไหมครับ หรือนักเรียนรู้หรือเปล่าว่า ดอกไม้มันทำหน้าที่อะไร ดอกไม้ทำหน้าที่อะไร แล้วพืชทุกอย่างต้องมีดอกหรือเปล่า ถ้าเกิดมีดอก ดอกมันสร้างขึ้นมาทำไมนะ มันสร้างขึ้นมาทำไมนะครับ ไม่ใช่สร้างขึ้นมาเพื่อความสวยงามแน่นอน นั่นคือสวยงามคือสำหรับเราครับ แต่สำหรับตัวมันเองครับสำหรับตัวมันเอง มันสร้างขึ้นมาเพื่อต้องการทำอะไร อ้าว นะครับ เรามาดูครับ ดอกไม้ที่มันสร้างขึ้นมา เป้าหมายของดอกไม้เลยก็คือทำหน้าที่ในการสร้างการสืบพันธุ์นั่นเอง หรือเกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของพืช นี่คือ concept สำคัญครับ เกี่ยวข้องกับการสืบพันธุ์ของพืชเลย ดังนั้นพืชดอกจะใช้ดอกในการสร้างระบบสืบพันธุ์ของมันขึ้นมา นั่นดอกไม้ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ของมันนั่นเอง ดอกไม้ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ อวัยวะสืบพันธุ์ของมัน ดังนั้นในอวัยวะสืบพันธุ์ของมันก็ต้องมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นมานะครับ แล้วสืบพันธุ์ก็จะรวมกันก็ได้เป็นลูกเกิดขึ้นมาอีกนะครับ นั้นถ้าเกิดดอกมันเสร็จปั๊บ หลังจากที่มีดอกปั๊บ ดอกจะหายไป พอดอกหายไปจะมีสิ่งหนึ่งปรากฏขึ้นมา ก็คือส่วนที่เรียกว่าผล นี่ผลครับ ดังนั้นผลนี้จะพัฒนามาจากสิ่งที่เป็นดอกอีกทีหนึ่ง พัฒนามาจากดอก ดังนั้นพืชที่มีดอกก็ต้องมีผล แต่ผลบางอย่างเราจะกินได้ ผลบางอย่างเราจะกินไม่ได้ ถ้าเกิดถามว่าแล้วพืชมีผลไว้ทำอะไร พืชมีผลไว้ทำอะไรนะ ถ้าบอกว่าไว้กิน นั่นคือเราครับ เรากิน แต่ตัวมันเองมันมีผลไว้ทำอะไร ทำไมมันต้องมีผลด้วย ทำไมต้องสร้างผลด้วย เกิดคำถามขึ้นมาเยอะแยะเลย จริงไหม อ้าว นั้นหน้าที่ของผลนะครับ ควรอธิบายให้ฟังนะ นั้นถ้าเกิดมีดอก ดอกสืบพันธุ์เสร็จปั๊บ มันก็ต้องได้ผล ผลนะครับภายในผล มันก็จะมีลักษณะของเมล็ด ถูกไหมภายในผลจะเป็นเมล็ดในเมล็ดมันก็จะมีต้นอยู่ดังนั้นประโยชน์ของผลก็คือเพื่อการขยายพันธุ์นั่นเองครับ เพื่อการขยายพันธุ์ มันเป็นการหลอกล่อเช่นเวลามันสร้างผลขึ้นมาเนี่ยมะม่วงสักผลหนึ่ง สังเกตว่าเราเห็นเฮ้ยผลมะม่วง เราก็อยากได้ใช่ไหมเราก็ไปหยิบมะม่วงมา แต่ถามว่าเราหยิบมะม่วงเสร็จปั๊บเรากินที่ใต้ต้นมันไหม ไม่ครับเราไม่ได้กินที่ใต้ต้นมันเราก็จะเอามะม่วงกลับไปกินที่บ้านหรือกินระหว่างทางพอกินกินกินเสร็จปั๊บมันก็เหลือเมล็ด แต่เมล็ดเนี่ยเราไม่ได้กินเราก็จะโยนทิ้งข้างทางเท่ากับเป็นการขยายพันธุ์ให้กับพืชละซึ่งมันห่างจากต้นแม่มันมากเลยนี่คือวิธีการกระจายพันธุ์ของมันครับวิธีการกระจายพันธุ์ของมันเหมือนทุเรียนนะครับ <laughs> บางคนซื้อทุเรียนมาราคาแพงนะกิโลหลายบาทกิโล180บ้างบางคนเอามาจากไหนครับเอามาจากชุมพรบ้างเอามาจากจันทบุรีบ้างโอ้โหมันไกลมากเลยนะมาถึงบ้านเรา เป็นการกระจายพันธุ์ของต้นไม้อย่างหนึ่งเป็นการหลอกล่อให้เราไปเอามันมากิน โอเคนะครับก็คือเพื่อการขยายพันธุ์นั่นเอง3ครับก็คือส่วนที่เรียกว่าใบ ใบสังเกตใบครับมักจะมีสีอะไรเอ่ยมักจะมีสีเขียว มักจะมีสีเขียวครูต้องเขียนว่ามักจะนะก็คืออาจจะไม่มีสีเขียวก็ได้ จริงไหมเราจะเห็นใบพืชบางอย่างที่มีหลากสีมากเลยเดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของใบอีกทีหนึ่ง แต่หน้าที่ของใบครับหน้าที่หลักๆเลย มันทำหน้าที่ในการ ปรุงอาหาร นั้นพืชมันเดินไปหาเองกินเองไม่ได้ครับพืชมันเดินไปหากินเองไม่ได้มันต้องปรุงด้วยตัวมันเอง นะครับโดยมันต้องปรุงด้วยตัวมันเองนะครับนั้นการปรุงอาหารถ้าเกิดในทางการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เราจะเรียกชื่อว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง อาจจะเรียกว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือมันเอาพลังงานแสงมาใช้ในกระบวนการสร้างให้ได้อาหารนั่นเอง เนี่ยก็คือเกิดขึ้นที่ใบโดยส่วนใหญ่ ทำไมเกิดขึ้นที่ใบ ทำไมใบต้องมีสีเขียวเดี๋ยวมารู้เรื่องของใบอีกทีหนึ่งตอนนี้ให้หนูรู้กว้างๆว่าใบของพืชทำหน้าที่ในการปรุงอาหารให้กับพืช โอเคนะครับหรือที่เขาเรียกกันว่ากระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ต่อไปครับเราไล่ต่อไป มาถึงส่วนต่อไปของพืชก็คือส่วนของลำต้น นี่คือภาพกว้างๆของพืชนะ1มีดอกมีผลมีใบมาถึงส่วนต่อไปคือลำต้น ลำต้นทำหน้าที่อะไร ถ้าเกิดไม่มีลำต้นแน่นอนครับใบดอกผลคงอยู่ลำบากนะ นั้นลำต้นก็คือทำหน้าที่หลักๆอย่างที่หนึ่งก็คือที่เรารู้ก็คือชูกิ่งก้านใบ มันชูขึ้นไปเพื่ออะไรครับ แน่นอนครับใบต้องไปหาแสง ถูกไหมครับดอกชูขึ้นไปครับเพื่อจะล่อแมลง นี่คือการชูขึ้นมันมีเหตุผลนะครับก็คือชูกิ่งก้านใบ ให้ขึ้นไปสูงๆขึ้นนั่นคือหน้าที่ของลำต้นเลย2ครับ ลำต้นจะทำหน้าที่การส่งผ่านสารต่างๆจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน จากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบนเอาใหม่นะครับ จากด้านล่าง ขึ้นไปด้านบน หรือจากด้านบน ลงมาด้านล่าง มันก็ต้องผ่านส่วนของลำต้นทั้งสิ้น ดังนั้นลำต้นสรุปหน้าที่ต่อไปก็คือทำหน้าที่เป็นทางผ่านของสารไปยังส่วนต่างๆของพืช หรือเป็นตัวเชื่อมระหว่างยอดมาล่าง หรือว่าล่างไปยอด เป็นตัวเชื่อมนั่นเอง โอเคนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนต่อไปครับของพืชส่วนสุดท้ายละ ส่วนท้ายเขาเรียกว่าราก รากครับแน่นอนครับส่วนใหญ่รากมักจะอยู่ใต้ดิน แต่ถ้าเกิดเราเรียนต่อไปว่ารากที่ไม่อยู่ใต้ดินก็มีนะ รากไม่อยู่ใต้ดินก็มี แต่หน้าที่หลักๆของรากโดยทั่วไปของพืชนะครับทำหน้าที่ในการ 1 ก็คือดูดน้ำและแร่ธาตุ รากจะทำหน้าที่การดูดน้ำและแร่ธาตุดังนั้นน้ำและแร่ธาตุจะเข้าทางนี้ของราก จะเข้าทางนี้ครับ แล้วก็ส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชโดยผ่านทางลำต้นขึ้นไป เดี๋ยวครูอาจจะมีภาพเคลื่อนไหวมาประกอบให้เราดูมากขึ้นนะครับเอาครับดูดน้ำแร่ธาตุครับเป้าหมายคือเพื่อส่งไปยังส่วนต่างๆของพืชทางด้านบนโดยวิ่งผ่านต่อไปยังลำต้นลำต้นก็ส่งไปยังใบไปยังดอกไปยังผลอย่างนี้เป็นต้น นะครับหน้าที่อย่างต่อไปของรากคือทำหน้าที่การยึดลำต้นไม่ให้ล้ม ถ้าลำต้นล้มทุกอย่างก็ล้มหมดเหมือนกันในหน้าที่ของรากคือยึดถ้าเกิดพืชที่ไม่มีราก ลมพัดมันก็ล้ม ถูกไหมครับดังนั้นการที่มีรากก็คือช่วยยึดลำต้นนั่นเองอ้าวดังนั้นจากใบงานทั้งหมดที่เราเรียนในใบที่1คราวนี้เราก็มาถึงใบที่2ละ เราก็ได้รู้อ๋อส่วนประกอบต่างๆของพืชแต่ละส่วนมันทำหน้าที่อะไรบ้าง ทีนี้ครูก็อยากจะรู้อีกแหละ ว่าหนูเรียนไปแล้วหนูเข้าใจแค่ไหน ดังนั้นครูก็จะมีใบงานข้างล่างต่อไปให้หนูลองเติมคำตอบดูนะครับ ว่าหนูเรียนไปแล้วหนูสามารถทำด้วยตัวเองแล้วหนูตอบถูกหรือเปล่า โอเคนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใบต่อไปนะครับ